การชุบด้วยไฟฟ้าและการทำโลหะให้บริสุทธิ์มีหลักการอย่างไร วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอลำดับที่สองนะคะที่เกี่ยวข้องกับเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะคะ ซึ่งจะเป็นการนำเซลล์อิเล็กโทรไลติกเนี่ยไปใช้ประโยชน์นั่นเองต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการชุบโลหะด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็การทำโลหะให้บริสุทธิ์ค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ วิดีโอก่อนหน้านะคะ พี่ได้พูดถึงการแยกสลายด้วยไฟฟ้านะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเซลล์อิเล็กโทรไลติกไปแล้วนะคะ ถ้าน้องๆอยากจะเข้าใจวิดีโอนี้มากขึ้นนะคะ ก็ต้องรู้พื้นฐานเกี่ยวข้องกับเซลล์อิเล็กโทรไลติกก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ด้านบนนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอนั้น หรือว่ายังไม่มีพื้นฐานที่เข้าใจที่ดีนะคะ ย้อนกลับไปดูวิดีโอนั้นก่อนนะคะ การชุบด้วยไฟฟ้านะคะ ก็คือการใช้เซลล์อิเล็กโทรไลติกนั่นแหละค่ะ มาเป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ หลักการคือนะคะ เราจะเอาสิ่งของนะคะ โดยปกติแล้วสิ่งของนี้มักจะเป็นโลหะเนาะนะคะ เป็นตัวที่เราจะชุบนะคะ เอาไว้ในฝั่งที่จะไม่มีการเสียอิเล็กตรอน จำง่ายๆค่ะ เราจะชุบสิ่งไหนสิ่งนั้นจะต้องไม่มีการเสียอิเล็กตรอน เมื่อเขาไม่เสียอิเล็กตรอน เขาก็จะต้องอยู่ขั้วที่เกิดปฏิกิริยา reduction ซึ่งขั้วที่เกิดปฏิกิริยา reduction ก็คือขั้วแคโทดนั่นเอง แคโทดกับ reduction นะคะ เขาคู่กันเสมอนะคะ ดังนั้นนะคะ ในเซลล์อิเล็กโทรไลติกนั้นนะคะ ขั้วที่เป็นแคโทดก็คือขั้วที่ต่อกับประจุลบของแบตเตอรี่แบบนี้เนาะ จากนั้นค่ะ เราเอาโลหะที่จะไปเคลือบหรือจะไปชุบบนสิ่งของอันเนี้ยไว้อีกขั้วตรงข้าม ขั้วตรงข้ามก็คือขั้วที่เกิดปฏิกิริยาที่มีการจ่ายหรือให้อิเล็กตรอน ก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชัน ในที่นี้นะคะของเซลล์อิเล็กโทรไลติก ปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยก็คือขั้วแอโนดจะต่อกับนะคะ ประจุบวกนะคะหรือขั้วบวกเนี่ยของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะ สารละลายที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นสารละลายที่มีไอออนเดียวกับโลหะ ที่อยู่ที่ขั้วแอโนด หรือพูดง่ายๆเราต้องการชุบโลหะอะไรบนสิ่งของก็จะต้องมีสารละลายที่มีไอออนของโลหะนั้นอยู่ด้วยนะคะ ในที่นี้นะคะ เราต้องการชุบสังกะสี แซด เอ็น นะคะ ไปบนตะปู สังกะสี แซด เอ็น อยู่ที่ขั้วแอโนด ดังนั้นสารละลายก็จะต้องมีนะคะ ประจุของ แซด เอ็น อยู่ ในที่นี้ก็จะใช้ แซด เอ็น เอส โอ สี่ หรือว่าซิงค์ซัลเฟตนั่นเองนะคะ ซิงค์ซัลเฟตเนี่ยนะคะพอเขาอยู่ในรูปของสารละลายเขาก็จะแตกตัวได้สองนะคะประจุด้วยกันก็คือ แซด เอ็น สองบวกกับ เอส โอ สี่ สองลบทีนี้จำได้ใช่ไหมคะวิดีโอก่อนหน้าเราบอกว่าถ้าเป็นบวกเนี่ยนะคะก็จะวิ่งไปที่ขั้วลบเพื่อไปรับอิเล็กตรอนก็จะมีแค่ แซด เอ็น แล้วก็จะมีน้ำด้วยถูกต้องไหมคะเพราะเป็นสารละลายแล้วก็ เอส โอ สี่ เนี่ยนะคะเขาเป็นลบใช่ไหมเขาก็จะวิ่งไปที่ขั้วบวกนะคะเพื่อไปให้อิเล็กตรอนแล้วก็น้ำด้วยแต่ว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะแล้วเราไปเปรียบเทียบค่า อี ศูนย์ พบว่า แซด เอ็น สองลบที่เกิดขึ้นแล้วก็น้ำเนี่ยนะคะไม่สามารถเป็นตัว แซด เอ็น เนี่ย ขอโทษทีค่ะ เอส โอ สี่ สองลบตัวนี้นะคะไม่สามารถที่จะไปให้อิเล็กตรอนได้เพราะว่าค่า อี ศูนย์ เขามากกว่า แซด เอ็น ที่เป็นขั้วอยู่แล้วนะคะแล้วน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถทั้งให้แล้วก็ไม่สามารถรับอิเล็กตรอนได้ดังนั้นน้ำกับ เอส โอ สี่ สองลบเนี่ยนะคะก็จะไม่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยานี้นั่นเองนะคะอ่าจากนั้นนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แซด เอ็น นะคะที่อยู่ในรูปของสารละลายนี่นะคะเขาก็จะเป็นประจุสองบวกใช่ไหมคะเมื่อต่อ ขั้วเซลล์ครบแล้วนะคะก็จะเกิดการที่ แซด เอ็น สองบวกนะคะที่อยู่ในสารละลายเนี่ยก็จะไปรับอิเล็กตรอนนะคะที่เคลื่อนจากทางแอโนดมายังแคโทดเนี่ยมาที่ตะปูเมื่อเขาไปรับอิเล็กตรอนเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็นของแข็งเคลือบติดตะปูเอาไว้ก็เกิดการชุบนั่นเองนะคะโดยจะเกิดปฏิกิริยา reduction ดังนี้ค่ะ แซด เอ็น สองบวกที่อยู่ในรูปของสารละลายมารับอิเล็กตรอนสองตัวแล้วก็เกิดเป็น แซด เอ็น ซึ่งเป็นของแข็งแบบนี้เนาะแล้วในขั้วของแอโนดนะคะที่ซึ่งมี แซด เอ็น ซึ่งเป็นของแข็งอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะเกิดการจ่ายอิเล็กตรอนไปเมื่อเขาจ่ายอิเล็กตรอนหรือเสียอิเล็กตรอนไปตัวเขาเนี่ยนะคะก็จะกลายมาเป็นไอออนนะคะเพื่อชดเชยไอออนของ แซด เอ็น ที่อยู่ในสารละลายเนี่ยที่ไปเคลือบติดบนตะปูนั่นเองนะคะแบบนี้ดังนั้นนะคะที่แอโนดก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของ แซด เอ็น ค่ะแต่เป็น แซด เอ็น ซึ่งเป็นของแข็งซึ่งเป็นขั้วตัวนี้นะคะแล้วก็ให้อิเล็กตรอนออกมาสองตัวเขาก็จะกลายเป็น แซด เอ็น สองบวกที่อยู่ในรูปของสารละลายนั่นเองนะคะปฏิกิริยาก็จะดำเนินต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะทีนี้เราจะชุบตะปูให้มีความหนาเท่าไหร่ก็ขึ้นกับเวลานะคะแล้วก็น่าจะขึ้นกับกระแสไฟฟ้าขอโทษทีค่ะน่าจะขึ้นกับความต่างศักย์นะคะที่ให้นะคะกับปฏิกิริยาด้วยซึ่งความต่างศักย์ที่ให้นั้นก็จะต้องดูว่า เพียงพอไหมนะคะที่จะทำให้ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราสรุปเกี่ยวกับการชุบด้วยไฟฟ้านะคะว่าจะเอาอะไรต่อกับขั้วแอโนดเอาอะไรต่อกับขั้วแคโทดนะคะเราสามารถสรุปได้ดังนี้เนาะ วัตถุที่ต้องการจะชุบ วัตถุนั้นจะต้องไม่เสียอิเล็กตรอนดังนั้นเขาจะต้องอยู่ต่อกับขั้วแคโทดซึ่งขั้วแคโทดเป็นขั้วที่เกิดปฏิกิริยา reduction รับอิเล็กตรอนในที่นี้ก็คือขั้วลบนั่นเองนะคะแล้วก็โลหะที่ใช้ชุบโลหะนั้นจะต้องหลุดออกมาเสียอิเล็กตรอนก่อนแล้วค่อยไปรับอิเล็กตรอนทีหลังเนี่ยก็จะต้องต่อกับขั้วแอโนดซึ่งเป็นขั้วที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือเสียอิเล็กตรอนนั่นเองในที่นี้ก็คือขั้วบวกค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะ ก็จะต้องมีไอออนชนิดเดียวกับโลหะที่จะไปแปะหรือว่าที่จะใช้ชุบบนสิ่งของนั้นด้วย และที่สำคัญเลยค่ะ จะต้องใช้ไฟฟ้ากระแสตรง หมายความว่าแบตเตอรี่นี้นะคะ ฝั่งหนึ่งต้องเป็นบวก อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นลบ อยู่อย่างนั้น ห้ามสับไปสับมา ถ้าเกิดการสับไปสับมาปฏิกิริยาก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เซลล์อิเล็กโทรไลติกก็สามารถนำไปใช้นะคะในการทำให้โลหะนะคะ การทำโลหะให้บริสุทธิ์นะคะคำว่าการทำโลหะให้บริสุทธิ์คือในความเป็นจริงแล้วนะคะ เมื่อถลุงโลหะมานะคะถลุงโลหะเนี่ยก็เหมือนเป็นเขาจะอยู่ในรูปของแร่อย่างอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องไปถลุงมา โลหะที่ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นโลหะบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะต้องมีโลหะชนิดอื่น หรือว่าสารประกอบออกไซด์อย่างอื่นเนี่ยผสมอยู่ด้วย ดังนั้นต้องทำให้บริสุทธิ์ก่อน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราต้องการทำให้ copper หรือว่าทองแดงนี่นะคะ บริสุทธิ์ ซึ่งปกติในธรรมชาตินะคะ ที่พี่อ่านมาจากหนังสือสองสวทนะคะ เขาบอกว่าในธรรมชาติเนี่ย copper เนี่ยจะมีความบริสุทธิ์แค่ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีองค์ประกอบของธาตุชนิดอื่นอยู่ด้วย อย่างเช่นเหล็กนะคะ สังกะสีนะคะ เงิน เอ จี นะคะ ทอง เอ ยู แล้วก็ พี ที แพลทินัมอยู่ด้วยนะคะ เราจะทำให้ copper อันเนี้ยที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะคะทำให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น โดยการใช้นะคะ การแยกการ ใช้เซลล์อิเล็กโทรไลติกเนี่ยนะคะ มาช่วยนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ copper เนี่ยสามารถบริสุทธิ์ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ หลักการก็คือเราต้องการให้ตัวไหนบริสุทธิ์ แสดงว่าตัวนั้นน่ะเขาเนี่ยนะคะมีอย่างอื่นเกาะอยู่ เราต้องการทำให้สิ่งที่เกาะอยู่นั้นหลุดออก คิดง่ายๆนะคะ หลุดออก ถ้าหลุดออกแสดงว่าเสียออกไป แสดงว่าเราจะต้องเอาโลหะที่ไม่บริสุทธิ์ และต้องการทำให้บริสุทธิ์อันนั้นน่ะมาต่อกับขั้วที่มีการเสียอิเล็กตรอนออก ก็คือขั้วแอโนดนั่นเอง เพราะขั้วแอโนดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันใช่ไหมคะ และหลักการต่อมาคือเราก็เอาโลหะชนิดเดียวกันนั้นที่เขาบริสุทธิ์อยู่แล้วเนี่ยมาต่อกับขั้วแคโทดหรือรีดักชันเขาจะได้ไม่ต้องเกิดการแย่งชิงกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นหลักการคือต้องการทำให้ตัวไหนบริสุทธิ์อย่างเช่นต้องการทำให้ copper บริสุทธิ์ เอา copper ที่ไม่บริสุทธิ์นั้นต่อกับขั้วแอโนดเพื่อจะเสียอิเล็กตรอน และเอา copper ที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะคะมาต่อกับขั้วแคโทดนั่นเองแบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะในสารละลายก็จะต้องมีไอออนเดียวกับนะคะโลหะที่เราต้องการทำให้บริสุทธิ์ด้วยในที่นี้เราต้องการทำให้ copper บริสุทธิ์ในสารละลายก็จะต้องมีสารละลายของ copper ไอออนอยู่ด้วยนะคะ ในที่นี้เขาใช้ copper ซัลเฟตค่ะ หลักการเดิมเลยค่ะ เอส โอ สี่ สองลบแล้วก็น้ำนี่นะคะ จะไม่เกี่ยวข้องในกับปฏิกิริยานี้ เพราะว่าค่า อี ศูนย์ นะคะ เมื่อพิจารณาในการให้อิเล็กตรอนแล้วก็การรับอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยเขาสู้ธาตุตัวอื่นไม่ได้นั่นเองนะคะ น้องๆลองไปเปิดตารางธาตุเพื่อเปรียบเทียบได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะคะ ก็จะเกิดการนะคะเสียอิเล็กตรอนออกมานะคะ copper ตัวนี้นะคะเพื่อไปต่อกับประจุบวกนะคะก็จะเกิดการหลุดอิเล็กตรอนออกมานะคะก็เป็น copper สองบวกและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีธาตุที่เสียอิเล็กตรอนได้ง่ายอีกสองตัวนะคะก็คือเหล็กแล้วก็ แซด เอ็น เนี่ยก็เสียอิเล็กตรอนออกมาเหมือนกันเขาก็จะกลายเป็นสารละลายนะคะ ในรูปของประจุบวกนั่นเองนะคะ เอฟ อี ก็เป็นสองบวก แซด เอ็น ก็เป็นสองบวกค่ะนะคะดังนั้นนะคะที่ขั้วแอโนดนะคะก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของธาตุสามตัวคือ copper ที่เป็นของแข็งให้อิเล็กตรอนออกมาสองตัวกลายเป็น copper สองบวกเหล็กซึ่งเป็นของแข็งนะคะให้อิเล็กตรอนออกมาสองตัวแล้วกลายเป็นเหล็กสองบวก แซด เอ็น ซึ่งเป็นของแข็งให้อิเล็กตรอนออกมาสองตัวก็กลายเป็น แซด เอ็น สองบวกดังนี้นะคะและทีนี้น้องก็จะถามว่าแล้ว เอ จี เอ ยู พี ที ล่ะไปไหนนะคะ เอ จี เอ ยู พี ที เนี่ยเขาเสียอิเล็กตรอนได้ยากนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะคะเขาก็จะตกออกมาเป็นตะกอนนะคะอยู่ด้านล่างนั่นเองซึ่งเราสามารถเอาตะกอนนี้ไปแยกต่อไปได้เพื่อที่จะเอา เอ จี เอ ยู แล้วก็ พี ที เนี่ยไปใช้งานได้ต่อนะคะ แล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้นที่ขั้วแคโทดคะในสารละลายจะมีสารละลายของ copper อยู่ใช่ไหมคะและนอกจากนี้ copper ที่เขาอยู่ในด้านที่เขาไม่บริสุทธิ์เนี่ยนะคะก็ยังหลุดเป็นไอออนออกมาด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย copper สองบวกที่เป็นไอออนเนี่ยเขาก็จะไปรับอิเล็กตรอนค่ะเมื่อไปรับอิเล็กตรอนในฝั่งที่เป็นของแคโทดเนี่ยเขาก็จะเกิดเป็น copper นะคะที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ยไปแปะอยู่กับ copper แท่งที่อยู่ในแคโทดอยู่แล้วตอนแรกนั่นเองดังนั้นที่ปฏิกิริยา reduction ที่ขั้วแคโทดนะคะก็จะเกิดจาก copper นะคะสองบวกที่อยู่ในรูปของสารละลายนะคะมารับอิเล็กตรอนนะคะแล้วก็จะกลายเป็น copper ซึ่งเป็นโลหะนั่นเองดังนั้นก็จะทำให้ฝั่งเนี้ยฝั่งขวามือหรือฝั่งของแคโทดเนี่ยนะคะได้ copper เพิ่มมากขึ้นแล้วก็บริสุทธิ์มากขึ้นฝั่งนี้ก็จะเกิดการกร่อนลงนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยหลักการการทำให้โลหะบริสุทธิ์นะคะก็จะมีหลักการดังนี้ค่ะโลหะที่ต้องการทำให้บริสุทธิ์หรือว่าตัวเขาไม่บริสุทธิ์เขาต้องเสียอิเล็กตรอนออกมาดังนั้นเขาต้องไปต่อกับขั้วแอโนดหรือขั้วบวกเพื่อที่จะหลุดอิเล็กตรอนออกมาได้นั่นเองนะคะโลหะส่วนโลหะบริสุทธิ์หรือโลหะเดียวชนิดเดียวกับโลหะที่ไม่บริสุทธิ์อันนี้นะคะก็ไปต่อกับขั้วแคโทดหรือประจุลบนั่นเองนะคะ ต่อกับขั้วแคโทดหรือว่าขั้วลบนั่นเองนะคะแล้วก็มีสารละลายอิเล็กโทรไลต์อิเล็กโทรไลต์เนี่ยจะต้องมีนะคะไอออนชนิดเดียวกับโลหะที่ต้องการทำให้บริสุทธิ์ด้วยและที่สำคัญค่ะต้องเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะคะไม่มีการสับไปสับมานะคะเพื่อให้ปฏิกิริยานั้นนะคะเกิดได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองส่วนความต่างศักย์ที่จะใช้นะคะมีค่าเท่าไหร่นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ตัวไหนนะคะมามาทำให้บริสุทธิ์นะคะเราก็ไปดูค่า อี ศูนย์ ของเขาว่าต้องมีมากกว่าเท่าไหร่ถึงจะทำให้ปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นได้นะคะทีนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมมีแต่ copper สองบวกที่ไปรับอิเล็กตรอนที่ฝั่งแคโทดล่ะ Fe สองบวกกับ Zn สองบวกไปรับอิเล็กตรอนได้ไหมนะคะสองตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาเป็นบวกเขาจะรับอิเล็กตรอนได้ใช่ไหมคะแต่อย่าลืมนะคะว่าการไปรับอิเล็กตรอนที่ขั้วแคโทดนี้นะคะก็จะต้องมาดูที่ค่า อี ศูนย์ อีกเมื่อพิจารณาค่า อี ศูนย์ พบว่า copper เนี่ยมีค่า อี ศูนย์ มากกว่า Fe สองบวกนะคะแล้วก็ Zn สองบวกดังนั้น Cu สองบวกหรือ copper สองบวกเนี่ยก็สามารถไปรับอิเล็กตรอนได้นะคะแล้วก็เกิดการเป็นโลหะเคลือบไว้นะคะที่ขั้วแคโทดนั่นเองส่วน Fe สองบวกกับ Zn สองบวกเนี่ยก็อยู่ในสารละลายนะคะไม่ได้ไม่ได้เกิดปฏิกิริยานั่นเองค่ะ เราสามารถสรุปได้ว่านะคะการทำโลหะให้บริสุทธิ์แล้วก็การชุบโลหะนะคะเป็นการใช้หลักการนะคะของเซลล์อิเล็กโทรไลติกนะคะมาช่วยนั่นเองนะคะการทำโลหะให้บริสุทธิ์นะคะโลหะที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ยจะต้องอยู่ในขั้วของแอโนดนะเพื่อเสียอิเล็กตรอนนั่นเองนะคะแล้วก็จะต้องมีโลหะเดียวกับเขาเนี่ยแต่บริสุทธิ์อยู่ที่ขั้วแคโทดนะคะต่อมาค่ะการชุบโลหะค่ะสิ่งของที่เราจะชุบนะคะจะต้องไม่เสียอิเล็กตรอนก็อยู่ที่ขั้วแคโทดแต่ว่าโลหะที่จะชุบเนี่ยเขาต้องเสียอิเล็กตรอนก่อนแล้วไปรับอิเล็กตรอนเพื่อที่จะไปแปะที่ขั้วแคโทดนั่นเองดังนั้นเขาต้องอยู่ที่ขั้วแอโนดค่ะหวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะถ้าน้องชอบวิดีโอนี้และอยากเก็บเอาไว้ดูต่อไปอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดแชร์ชวนเพื่อนน้องๆมาดูด้วยกันด้วยค่ะแล้วก็ฝากกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ